ขอบพระคุณ ที่เกื้อหนุนทุกสิ่ง ด้วยความจริงใจ ผลบุญที่ทำหนุนนำให้ โลกเราสดใสไร้มวลมารยา เข้าวัด ทำบุญขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่น้ำใจแสนดีหนักหนา ท่านสู้ตรากตรำทำให้รู้ว่า พลังศรัทธาเหนือฟ้า ใดใด ขอบคุณสำหรับ เจ๊ตุยนั่นนะคะ บริษัทนันทิพัฒน์ทรานสปอร์ตพนักงานทุกๆท่านเจ้าหน้าที่ทุกๆคนขอให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรือง การงานขอให้ดีขอบารมีขององค์ย่าพ่อปู่ต่างๆเหล่าเทพเทวาโปรดประทานบันดาลสุขให้กับเจ้าภาพเจ้าของบ้านบริวารทุกๆคนนะคะให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเศรษฐี ว่างว่างมาสร้างบุญ ให้ใจหายว้าวุ่นทำบุญอบอุ่นกายใจ สวนธรรม มงคล นั้นจำง่ายนันทิพัฒน์สปอร์ตนั้นไงแวะได้ทันที ขอ องค์เทวา ช่วยบูชาให้นี่ของเรามีแต่ความเจริญ บวชเนคขมา บวชพระและดี อิ่มบุญทั้งปีที่สวนธรรมะ มงคล ก็วันนี้ก็คงจะสมมาพาควรนะคะใช้เวลาเฉลิมฉลองกับองค์ ปู่พญานาคราชนะคะไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาตอนนี้ก็จะขอแหล่ส่งท้ายอวยพร